สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจากมื้อนี้สิพามากินหยังมื้อนี้สิพามากินตำบักถั่ว ตำบักถั่ว บ้านหนูโอ้ยไส้กรอกเหีย อยากโซ่แล้วก็สิกิ่งเหียถิ่มบ่ ตำบักถั่วอันนี้บ้านหนูน่ะเอิ้นบักถั่วลายเสือเด้อเนี่ยมันเป็นลายๆเห็นบ่ เอากลืนน้ำลายอีกแล้วคลิปได้คลิปนั่นบ่มีบ่กลืนนี่ค่ะ บ้านหนูเอิ้นบักถั่วลายเสือวันนี้ signature ของเราคืออะไรรู้ไหมคะ <laughs> สเต็กปลาค่ะ เคยบ่ มาจากแซ่บๆนำกันมื้อนี้ฟ้าวเด้อค่ะบ่มีวิธีทำให้เบิ่งเด้อค่ะ ฟ้าวลูกค้าสิมาบ่าย 3ตอนนี้บ่าย 2แล้วจ้ะ หนูอยากจะสารภาพว่า ครั้งแรกหนูในชีวิตหนูไปดูใน YouTube มาก็ว่าหนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวได้ปะนะกาน้ำบ่ทันถือ มันจืดหมดเลยค่ะแต่หนูก็จะกินหนูเสียดายมันสงสัยหนูสิใส่น้ำหลายไปแต่ว่าก็ขออนุญาตใส่ส้อมเด้อ ก็สิได้ใส่ส้อมกินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้เพราะว่า มันแฉะหนูอาจจะใส่น้ำเยอะไป เหนียวอีหลีสมชื่อเลย ตอนนี้ไม่ใช่กรอกอีสานค่ะ เหลือแต่มื้อนั้นน่ะบ่ทันเบิด มีไก่ย่างเหลืออยู่หน่อยนึง ผักอันเก่าค่ะ อยากเอามือจกเลยเนาะ มันจกบ่ได้ค่ะ บักถั่วอันนี้ต้องเป็นร้าน ขายอีสานดีๆเด้อค่ะจั่งสิมี อันนี้หนูซื้อมาจากร้านแม่ย่าหนู แม่ย่า เอ่ยถึงแล้วนะนี่ไง บักถั่วฮ้านเจ้านั่นแหละ ร้านนี้ของแกจะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่จ้ะ มาเด้อ แม่ย่า มากินตำบักถั่วนำกัน ก็สิว่าผู้งามก็เด้อคือสีกปลาแดกนะเอ้า มันก็งามงามย้อนสีกปลาแดกนี่เด้อ อยู่ไสก็บ่เคยลืมกำเกิดเจ้าของหรอก มาเด้อหมู่กินข้าวเอิ้นหมู่ก่อนลืม
กินข้าวไปโดนกินกาแฟกัน
หมู่หนูสิงอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ย
คนกาแฟอยู่ ตามสบายค่ะ ตามสบาย
มันแฉะจนมันนิ่มนะ นิ่มชนิด ปั้นไม่ได้เลยปั้นเป็นก้อนไม่ได้เลย อีโมว่าจกบ่โม เพื่อนไม่จกด้วยเหรอ
ไปก่อนเลยขอกินกาแฟก่อน ก็จะไม่กิน ถ้าไม่ดีถ้ามันเพลียมากก็ไม่ได้ทำงานหรอก ขาดงานครึ่งปีเหรอคุณไม่โดนอะไร
หมูมีแผน หมูสิโดดงาน
นิสัย เพลีย
ตำใส่บักกอกกันด้วยจ้ะ บักกอกก็ซื้อไว้แต่หานแม่ย่าน่ะบ่เบิดจักเที่ย
เพลีย โอ้ยฉันที่เที่ยงก่อน
มาตั้งโดนบ่เฮ็ดอีหยังนั่งอยู่ซื่อ
ว่าสิบ่กินว่าสินอน
นั่งพิจารณาว่าสิกินหรือบ่กินว่าซั่น บัดสิกินมากินตอนเฮาสิถ่ายคลิปพุ่นเด้เพิ่น ก็อยากหัวเนาะคน
หิวของเลย หิวคนละอย่าง ไปฉีดกันเลย
ก็สิเป็นคนขี้เหงาโพดต้องการเพื่อนพะนะ ผู้ใดรู้จักชื่อแล้วไปพักนี่ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่หนูถามอะแหม ตอบหนูหน่อย มันชื่อว่าผักอะไร อย่าสิว่ากระแดะเด้อ ไม่ได้กระแดะนะมันปั้นไม่ได้ เสียดายเพิ่น ถิ่มเฮ็ดหยังเขาเนาะ
หรือว่ากินข้าวต้มกับถั่วไหม
ว่าสิตำบ่เผ็ดคือเผ็ดว่ะ ตลอดละ เบรกบ่อยู่จักเทื่อยามใส่บักพริก วิธีย่างไส้กรอกหนูมีแล้วในคลิปก่อนนะคะ ตำมะเขือกับตำคือเก่านะคะ กินฟ้าๆจังสิอิ่มไวเด้อ มันจุก ทุกคน ละครสั้นที่หนูไปถ่ายปีที่แล้วอ่ะ จะออกอากาศแล้วนะคะ ในวันเสาร์นี่ค่ะ วันเสาร์ที่ 8 มกราคมนะคะ ทางช่อง 7 เวลา 4 ทุ่ม 40 นาที ชื่อรายการว่า เรื่องจริงไนท์ไลฟ์ PK เป็นพิธีกรนะคะ ไปเบิงเด้อผู้งามๆอ้วนๆนั่นแหละ ได้เวลาออกอากาศแล้วค่ะ ดองมาแต่ปีที่แล้ว โควิดบ่ได้ออกอากาศจักเที่ย แต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ย เขาน่าจะปรับออกอากาศใหม่เป็น น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แต่จะเป็นทางช่อง 7 นะคะ กลางวันน่ะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ก็สิตื่นๆกล้องเด้อค่ะ ตอนนั้นหนูบ่ทันได้เฮ็ดคลิปอยู่จ้ะ หนูก็สิเกร็งๆ บ่เป็นธรรมชาติปานใดดอก ตอนนี้เหรอ พูดกับกล้องก็ได้ พูดกับโทรศัพท์ก็ได้ อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะ ช่อง 7 นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นนางเอกด้วยล่ะ นางเอกเรื่องเดียวตอนเดียวจบ <laughs> แล้วก็ไม่มีตอนต่อไป มันกันดูสิลองยัดเบิดหน่วยเนี่ย หน้าตาแห่งกี่ห่าอยู่แล้วยัดเข้าไปเบิดหน่วยคือสิเป็นตะเบิงคักเนาะ ไม่ได้ ลำบาก ผู้หายยังตื่มตดเหม็น อาหารมื้อแรกค่ะ เฮ็ดพวงลูกค้ามื้อหัน ท้องห้องจอกจอกอยู่ ถ้าแม่นผู้บ่าวคือสิอยากอายเขาเนาะ ถามว่าปั้นได้ไหม ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะเละๆหน่อย คนมันเคยใส่มือเว้ย ไปใส่ส้อมมันก็เป็นเคียงๆ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำตอนบ่าย 2นะคะ แต่ว่าหนูจะได้เอาลงค่ำๆนะ เพราะลูกค้าวันนี้เสร็จตอนทุ่มหนึ่งอ่ะ กว่าจะตัดต่อเสร็จอะค่ะ อันนี้กินเสร็จพอดีลูกค้ามา เปลือกมะกอก หวาน หวานจนตาปิดเลย พันแต่กันก็เปลือกกอกเลย ไป ทั้งส้มทั้งเค็ม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาก้อยบักหอยเชอรี่สู่กินเด้อค่ะ ก้อยบักหอยเชอรี่กินกับข้าวเหนียวเนาะ ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากร้านแม่ย่าคือเก่าเนาะ น้องแมวที่โดนรถเหยียบอะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ไปรับกลับมาเมื่อวานเนี้ย ซ่าตั้งแต่3 วันแรก กระโดด ลืมว่าเจ้าของผ่าตัดบ่ <laughs> น่าจะกลับมาเดินได้ปกติค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ค่าใช้จ่ายหมดไปทั้งหมดนะ 20,000 24,000เลยปะ 24,000 24,000 22,000 หนูไม่ได้ออกตังค์คนเดียวนะ <laughs> มีคนใจบุญ มีคนใจบุญช่วยออกค่าผ่าตัดให้ คนที่เหยียบมันก็เดินลอยหน้าลอยตาเลย หนูบอกเอาเด้อคนเนี้ย จุก จะได้ได้สาธุอย่าให้บาปเลย <laughs> ถ้าไม่ได้ทิมทหารก็ได้ รอบหน้าแก้ตัวใหม่เนาะ เขาเรียกว่าผิดเป็นครู มันปั้นไม่ได้ มันติดมือ หนูสิไปแล้วค่ะ คลิปนี้มาไว เคลมไว ฟ้าวค่ะ ต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างก่อนลูกค้ามา เดี๋ยวลูกค้าจะเดินเข้ามาแล้วจะได้กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ <laughs> จังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุกูสุก้นนะจ๊ะที่เขามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนำเด้อจ้า คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
เอ้ยเออ ไปอยู่กับป้าแป๋วนะลูก อืม มา เออ ไปอยู่กับป้าแป๋วนะลูกนะ
ดันดันดัน
เออจะออกจากกรงไง
ดันดันดัน ไม่ได้ <laughs> ตบตบโทรศัพท์
เออจะออกจะออกก็เมื่อกี้โกนั่งเขาก็เอามือตะกายอยู่
<laughs>
โอ้เดี๋ยวคอเจ็บอะ เดี๋ยวคอเจ็บ